นะครับวันนี้เราลองมาทำความเข้าใจกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน ค่าฐานนิยม แล้วก็พิสัยนะครับ ข้อนี้น่าจะมีข้อสอบ อย่างน้อยๆน่าจะ 5 ข้อนะครับที่จะทำได้ ภายใน 5 นาที ทำความเข้าใจ 5 นาทีก็จะทำข้อสอบได้ 5 ข้อเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมบอกว่าจงใช้ข้อมูลนี้นะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน ค่าฐานนิยม แล้วก็พิสัยนะครับ ก็คือ 1954583 นะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่างแรกสุดเราเอาข้อมูลมาเรียงก่อนนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น 1 ครับ เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 8 เป็น 9 เรียงตัวเลขจากน้อยมาหามากนำตัวเลขมาเรียงก่อนครับแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วหาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราเรียงเสร็จนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลตัวนี้ขึ้นมานะครับ ค่าเฉลี่ยนี้เท่าไหร่ก็คือเราเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันครับ 1 บวก 3 1 บวก 3 บวก 4 บวก 5 บวก 5 บวก 8 บวก 9 1 บวก 3 บวก 4 เป็น 8 ครับ 8 บวกกับ 5 บวก 5 เป็น 10 เป็น 18 18 บวก 8 เป็น 26 26 บวก 9 เท่ากับ 35 เท่ากับ 35 35 นะครับ ใน 35 นี้นะครับ เราก็จะดูค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันมีจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ก็คือ 35 หารด้วย 7 ข้อนี้ก็จะเท่ากับค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับ 5 นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ค่ามัธยฐานนะครับ เมื่อเรียงข้อมูลได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ค่ามัธยฐานคือค่ากลางเมื่อเราเรียงข้อมูลได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขมีทั้งหมด 7 ข้อมูลนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 กึ่งกลางของ 7 ก็คือ 4 ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 ก็คือ 5 นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ค่ามัธยฐานก็จะเท่ากับ 5 นี่ครับก็คือค่ากลาง แค่เอาตัวเลขมาเรียงกันแล้วก็หาตรงกลาง นี่คือค่ามัธยฐานนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ครับ เรามาดู ฐานนิยมนะครับ เรามาดูฐานนิยม ฐานนิยมก็คือตัวเลขที่มันมี ความถี่สูงสุดนะครับ ตัวเลขที่มีความถี่สูงสุด เลข1มีข้อมูลเดียวเลข3มีข้อมูลเดียวเลข4มีข้อมูลเดียวเลข5มี2ข้อมูลเลข8มีข้อมูลเลข9มีข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับฐานนิยมก็จะเท่ากับ5เพราะว่า มีข้อมูลความถี่มากสุดนะครับมี2ข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับ ดูค่าพิสัยนะครับ พิสัยนี่ก็คือค่าจำนวนข้อมูลมากที่สุดนะครับลบน้อยที่สุดนะครับ พิสัยข้อนี้นะครับก็จะเท่ากับนะครับ พิสัยข้อนี้ก็จะเท่ากับนะครับ9ลบ1นะครับ ก็จะเท่ากับ8นั่นเองนะครับแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ามาตรฐานค่าฐานนิยมพิสัยนะครับ ได้ข้อมูลมาจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ นำ จำนวนทั้งหมดมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนครับนำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนครับ รวมกันทั้งหมด35หาร7เท่ากับ5ครับค่ามัธยฐานคือค่ากลางนำข้อมูลมาเรียงแล้วข้อไหนอยู่ตรงกลาง ตรงนั้นก็คือค่ามัธยฐานครับ Median ครับ แล้วก็ Mode ก็คือฐานนิยมก็คือ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดครับ แล้วก็พิสัยก็คือค่าจำนวนมากสุดลบจำนวนน้อยสุดแค่นี้เองครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครับ